ถ้าคุณมีธุรกิจหน้าร้านและต้องการจะเข้าไปอยู่บนโลกออนไลน์อย่างรวดเร็วที่สุดเนี่ยวิธีที่คุณสามารถทำได้คือการยิง ad ครับแต่การยิง ad ขายของอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้วครับสิ่งที่คุณต้องทำนั่นคือการทำคอนเทนต์ครับการทำคอนเทนต์คือการสร้างฐานแฟนขึ้นมาก่อนครับคุณขายเสื้อผ้าแฟชั่นกลุ่มเป้าหมายที่คุณอยากได้มาเป็นลูกค้าก็คือคนที่ชอบการแต่งตัว คุณขายส่งเสื้อผ้าแฟชั่น กลุ่มเป้าหมายที่คุณต้องการก็คือพ่อค้าแม่ค้าที่จะรับของคุณไปขายต่อ เพราะฉะนั้นเริ่มแรกสิ่งที่เราต้องทำคือการเลือกกลุ่มเป้าหมายของเราให้ได้ก่อน จากนั้นทำคอนเทนต์เพื่อเสิร์ฟกลุ่มเป้าหมายครับ กลุ่มเป้าหมายที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเขาเสพคอนเทนต์อะไรเขาเสพคอนเทนต์แบบไหน เพจเราก็จะต้องทำคอนเทนต์เพื่อเสิร์ฟคนแบบนั้นครับ หรือเราต้องการลูกค้าปลีกที่ชอบสไตล์การแต่งตัว เพราะฉะนั้นคอนเทนต์ที่เราต้องทำก็จะต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่องสไตล์การแต่งตัว สอนวิธีแต่งตัว นี่คือสิ่งที่เรียกว่า content marketing ครับ คอนเทนต์จะทำหน้าที่ดึงดูดสร้างฐานแฟน คอนเทนต์จะทำหน้าที่ดึงดูดคนที่มีความสนใจเข้ามาในเพจของคุณเยอะๆก่อน จากนั้นเมื่อคุณทำคอนเทนต์ดีแล้ว คุณค่อยใช้การยิง ad เข้าช่วย เพื่อดันคอนเทนต์ของคุณให้เข้าถึงผู้คนบนโลกออนไลน์ได้เยอะขึ้น และเมื่อเราได้รวบรวมคนที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกันเข้ามาอยู่ในเพจของเราแล้วเนี่ย ต่อไปเราก็สามารถนำเสนอสินค้าหรือบริการหรือ product ของเราเนี่ยให้กับฐานแฟนของเราได้ มันดีกว่าการที่เราทำโพสต์ขายแล้วก็ยิง ad ขายสินค้าให้กับคนไม่รู้จักแบบตรงๆ และนี่คือวิธีที่คุณสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับธุรกิจของคุณ เปลี่ยนธุรกิจหน้าร้านของคุณให้เข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์ได้ทันทีครับ ผมครูโทนี่ สวัสดีครับ